นี่มาตรวจความสะอาดของรถยนต์กันนะคะ คุณภาพรถยนต์ต้องเป็นที่หนึ่งนะ โอเค เซตนี้โอเค ถือว่าคุณภาพโอเคเราเจ๋ง แต่ว่าเดี๋ยวหน่อยดูข้างในนี้บ้าง
ภายใน
โอเคเนาะ
ค่ะ
โอเคโซนเก๋งถือว่าเรียบร้อยดี แต่เดี๋ยวเหลือโซนกระบะนะที่ต้องมาลุ้นกันค่ะ ไปโซนกระบะ Let's get it เลยถ้าเทียบกับคราวก่อนกระบะถือว่าดีขึ้นสัก 8-90% เลยรอบนี้สะอาดภายในห้องเครื่องห้องโดยสารที่สะอาดหมด ดูดีๆช่วงนี้ลมมันแรงก็ ลืมดูเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะด้วย
ได้ครับ
ตอนนี้ไปจนถึงฝั่งถ้าประมาณเท่าไหร่กี่คัน
24ค่ะ อันนี้24โซนฝั่งทางนี้15ค่ะ
5 คันรวมแถวหลังไหม
ไม่รวมค่ะ
ไม่รวมแถวหลังโอเคก็พยายามจัดงานกันดีๆเดี๋ยวจะมาตรวจซ้ำๆตรวจบ่อยๆพยายามคงคุณภาพสินค้าให้มันได้ดีแบบนี้ดูแม็กไลเนอร์ดูอะไรต่างๆให้เรียบร้อยด้วย ว่าดีรถเรามันเป็นรถเดิมอะเนาะก็สวยอยู่แล้วแต่ว่าก็ดูแลเรื่องความสะอาดถ้ามีฝุ่นก็ดูดฝุ่นด้วยโอเคอันนี้โอเค วันนี้ถือว่ามันน่าปลื้มปริ่มปลื้มปิติแม็กไลเนอร์สะอาด แต่ปกติก็สะอาดอยู่แล้วนะ อันนี้ชมเชยเลย ก็นะคะนี่เป็นส่วนหนึ่งของการตรวจเช็คสภาพรถยนต์ในขั้นต้นๆแค่นั้นนะคะ กระบวนการเหล่านี้จะเป็นกระบวนการที่เรียกได้ว่าเราจะดูแลความสะอาดเบื้องต้นของหน้าร้านนะคะ ของโชว์รูมต่างๆนะคะว่าจะเป็นภายในห้องเครื่องห้องโดยสารภายนอกภายในต่างๆ ก็เอาเป็นว่าไม่ให้มีฝุ่นเกาะเลยละกันนะคะ เข้ามาดูได้อยากเข้ามาดูด้วยตาตัวเองเข้ามาดูได้หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะ video conference นะคะอย่างที่ลุงสุขทำเมื่อกี้ก็ยินดีมากๆเลยนะคะ ส่งฟรีทั่วไทยลูกค้าเข้าพอดีเลยโอ้โหต้องรีบไปรับลูกค้าแล้วล่ะค่ะวันนี้ถ้าอย่างนั้นยังไงก็ฝากศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ไว้ด้วยนะคะ บอกเลยว่ารถยนต์เราคุณภาพสวยจริงๆแล้ว เห็นอย่างเงี้ยถึงเราจะตรวจเช็คกันเนี้ยบกันทำไมเราต้องตรวจเช็คกันเนี้ยบขนาดนี้คะพี่บี
ให้รถพร้อมส่งลูกค้าส่งมอบตลอดเวลาครับ
ถูกต้องนะคะเพราะเพื่อที่จะพร้อมส่งมอบตลอดเวลาแล้วก็คุณภาพต้องมาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้วนะคะที่สำคัญโปรดีๆมากมายอย่าลืมมาหาเรานะคะส่งฟรีทั่วไทยอีกครั้ง ตอนนี้เนี่ยออกรถเท่าไหร่พี่บี
ร้อยเดียวครับ
นี่นะคะได้เลยนะคะ ยินดีใครสนใจเข้ามาหาเราได้เลยค่ะศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ